พิภพต้องห้ามสะบั้นสวรรค์สร้างโดยจักรพรรดิสวรรค์ผู้ยิ่งใหญ่เมื่ออายุ 2,000 ปีอัญเชิญแสงแห่งสวงสวรรค์สร้างพลังทำลายมายังโลกผู้ที่ปรารถนาฝึกทักษะนี้ร่างกายจะต้องมีระดับพลังเจ้ายุทธต่ำกว่าห้ามฝึกทักษะนี้ไม่เช่นนั้นจะเกิดปฏิกิริยาสะท้อนกลับถ้าผิวเผินก็จะเจ็บปวดเรื้อรังถ้าสาหัสก็จะสิ้นใจในทันทีหอฝึกวรยุทธ์ ศิษย์พี่ซุนหวูพวกเราไปตามหาศิษย์น้องฉู่เฟิงกันเถอะศิษย์น้องฉู่เฟิงไม่ได้ออกมากินอะไรตั้ง3วันแล้วข้าเองก็เป็นห่วงศิษย์น้องฉู่เฟิงเหมือนกันไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับค่ายกลนั้นหรือว่าเป็นเพราะว่าหอฝึกวรยุทธ์ถ้าหากเป็นเพราะหอฝึกวรยุทธ์ถึงแม้ว่าจะเป็นข้าถ้าหากคิดจะเข้าไปก็มีแต่จะต้องตายไปเปล่าๆศิษย์พี่ซุนหวูให้ข้าเข้าไปข้างในเถอะไม่ว่าจะเป็นหรือตายข้าก็ไม่อาจจะปล่อยให้เขาอยู่คนเดียวได้ นี่ ตอนนี้อาจารย์ของข้ากำลังวางแผนเข้ายานข้าจึงไม่รู้จริงๆว่ามีอะไรเกิดขึ้นในหอฝึกวรยุทธ์นี้เพื่อความปลอดภัยของพวกเจ้าข้าไม่อาจจะให้พวกเจ้าเข้าไปได้ทำไมพวกเจ้าถึงมาอยู่ที่นี่กันล่ะข้าได้ยินเสียงของพวกเจ้าคุยกันแต่ไกลเลยเกิดอะไรขึ้นอย่างนั้นเหรอผู้อาวุโสชิวสุยท่านกลับมาแล้วยอดเยี่ยมยิ่งนัก ฉู่เฟิงมั่นใจตัวเองเกินไปแล้วทักษะการต่อสู้ต้องห้ามระดับพิภพคือวรยุทธ์ในตำนานเขากล้าที่จะแตะต้องทักษะนี้ด้วยระดับพลังยุทธ์ที่มีได้ยังไงกันพวกเจ้าอยู่ที่นี่กันนะข้าจะรีบมุ่งหน้าไปหอฝึกวรยุทธ์เจ้าตามข้ามาทำอะไรที่นี่มันอันตรายอย่างยิ่งนะเจ้าไม่ควรตามข้ามาผู้อาวุโสชิวสุยท่านไม่ต้องกังวลไปข้าสามารถดูแลตัวเองได้ในเมื่อเป็นแบบนี้แล้วพวกเจ้าตามหลังข้ามาและอย่าได้ห่างจากข้าล่ะ ภายในหอฝึกวรยุทธ์ดูเหมือนว่าเขาจะฝึกฝนจนลืมเวลาหอฝึกวรยุทธ์นี้ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยไปกันเถอะฉู่เฟิงคงอยู่อีกด้านของเกาะนี้เป็นแน่ ฉู่เฟิงบ้าไปแล้วหรือมันกำลังท้าทายเต่ายักษ์ตนนั้นมันคือเจ้าทะเลที่นี่ก่อนหน้านี้พวกเรามักจะเรียกมันเสมอและไม่เคยกล้าที่จะเข้าใกล้มันเลยไม่ต้องกังวลไปเพราะข้อจำกัดของค่ายกลนี้มันจะไม่โจมตีศิษย์น้องฉู่เฟิงแน่นอน ฮ่าฮ่าเป็นอย่างที่ข้าคิดเอาไว้พลังของศิษย์น้องฉู่เฟิงในตอนนี้สามารถต่อกรกับเจ้ายุทธได้เขารู้ว่าเต่ายักษ์ตนนั้นจะไม่โจมตีถึงได้กล้าต่อกรกับมันเช่นนี้ปราชญ์ยุทธไม่มีทางต่อกรกับเจ้ายุทธได้แม้ว่าจะเป็นปราชญ์ยุทธห้องสุดท้ายก็ไม่อาจจะต่อกรกับเจ้ายุทธได้อยู่ดีนั่นแหละนี่เจ้ากำลังบอกว่าฉู่เฟิงของข้าด้อยกว่าเจ้ายุทธอย่างนั้นเหรอ เฮ้อศิษย์น้องฉู่เฟิงแข็งแกร่งก็จริงแต่นั่นเป็นเพราะว่าเขาพึ่งพาวิธีพิเศษถ้าหากไม่มีมหาศาตราวุธระดับชั้นราชันและพลังพิเศษของเขาเขาจะเอาชนะผู้ที่มีพลังยุทธเหนือกว่าเขาได้ยังไงกันเล่าหุบปากของเจ้าซะคือข้า พลังช่างกล้าแกร่งยิ่งนัก หรือว่าเขาจะฝึกฝนทักษะการต่อสู้ต้องห้ามระดับพิภพสำเร็จแล้วอย่างนั้นเหรอ เอาละมาเริ่มกันเลย พิภพต้องห้ามสะบั้นสวรรค์